บูก่อนครับครับ
อ่า
ก็วันนี้วันนี้ครับมาร่วมงานช้างช้าง
อ่ะ
Cold Brew Cool Club ครับผมก็เพื่อนๆได้วนเวียนกันมาขึ้นกันบ้างเยอะแล้ว
ครับอ่า
ก็ถึงตอนนี้ถึงตาเราบ้างแล้วครับผม
เป็นไงบ้างกับการที่ได้มาทดลองว่างกับช้างภูมิครับ
ครับ รู้สึกว่ามาเปิด experience ใหม่ๆครับผมแบบ experience of chill อย่างเงี้ยครับก็รู้สึกว่าเออจะได้แบบมาชิลกับเขาบ้าง
ครั้งแรกของเรา
ครั้งแรกครับผม
อ่าแต่ก็เต็มที่เนาะ
ก็แบบได้นั่งล่องเรือเจ้าพระยาใช่ไหมครับ
อ่า
ก็อยากอยากลองดูบ้างเหมือนกัน
กิจกรรมกับช้างโคบูคูคลับเป็นไงครับปกติแล้วกิจกรรมกับช้างโคบูคูคลับเป็นไงครับ
อะไรนะครับ ผมว่าจริงๆแล้วคือเขาก็เหมือนแบบมีกิจกรรมแบบชิลๆแบบนี้มาบ่อยเหมือนกัน
อ่า
แล้วก็เหมือนแบบอยากให้ทุกคนแบบติดตามไปเรื่อยๆ ก็เหมือนครั้งนี้เขาบอกว่าจะมีตั้งแต่วันที่ สิบสอง ถึง ยี่สิบสี่ ธันวาคมนะครับ ก็ใครที่สนใจก็สามารถไปติดตามได้นะครับ ทางเพจ Facebook ของช้าง Cold Brew Cool Club นะครับ ก็ไปดูรายละเอียดว่าเออมีรอบวันไหนบ้างกี่โมงบ้างอะไรอย่างนี้นะครับ สามารถติดตามได้ อะไรนะจ๊ะ
วันนี้เรามา
วันนี้มา enjoy อย่างเดียวเลยครับ
อ่า
มา sit down dining ครับ
อ่า
มานั่งมานั่งแบบจิบจิบดื่มดื่มกินกินอาหารครับ ชิลๆใช่ ตามชื่องานเลยครับ The Experience The New Experience of Chill ไง
อ่าโอเคฝากกิจกรรมดีๆค่ะ
ครับฝากกิจกรรมดีๆอย่างนี้ด้วยครับ กับช้าง Cold Brew Cool Club ครับ
อันนี้ค่ะกลับมาอีกรอบในรอบหลายปีนะห้าหกปีแล้วสำหรับซีรีส์วาย
ครับ อ๋อถ้าซีรีส์วายก็ห้าปีครับใช่
อ่า กับเชอรี่เมจิกเป็นไงฮะกับ
ครั้งนี้ Cherry Magic ก็ฝากติดตามฝากทุกคนด้วยครับ ผมติดตามนะครับ ทุกวันเสาร์ครับผม เอ่อกี่โมงนะสองทุ่มครึ่งนะครับ
ซึ่ง
เออถูกแล้วทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้าครับผมก็เอ่อ วันนี้เก้าธันวาคมนี้เป็นวันแรกตอนแรกครับอีพีหนึ่ง
ตื่นตื่นตื่นเต้นไหมอีกสองวันเองแบบว่าจริงๆคนดูรอดูเยอะเหมือน
ก็ก็ ก็พูดสลับไปสลับมาเลยอะ
พูดไม่ถูกเออ
ใช่ก็ก็ตื่นเต้นมันก็ตื่นเต้นครับเพราะว่าจริงๆแล้วเอ่อไม่ได้ถ่ายซีรีส์แบบแนวแนวแนววายกับกับเตมานานแล้วด้วยอย่างเงี้ยครับรู้สึกว่าเออถ้าจะกลับมาเล่นเล่นด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยอ่าอยากจะรู้แล้ว feedback จะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ที่ผ่านมาก็ ทำงานร่วมกันมาตลอดเลยอย่างเงี้ยครับก็อาจจะแบบไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงมาก แต่ก็รู้สึกว่าเออดีใจที่ได้กลับมาทำงานร่วมกัน แล้วก็จะให้ทุกคนได้แบบเหมือนได้ติดตามชมต่อไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
นิวคิดว่าในเรื่องมันมีเคมีอะไรใหม่ๆที่จะได้เห็นจากเตกับนิวตอนทำงานตอนที่ทำงาน
เออนิวว่าด้วยบทแล้วก็ด้วย character อย่างเงี้ยครับมันมันแตกต่างจากเรื่องเรื่องก่อนๆที่เคยเล่นมาก็เรื่องนี้ก็เป็นแบบเป็นวัยทำงานเป็นอะไรอย่างเงี้ยผมว่าว่าเหมือนเคมีมันก็เปลี่ยนไปอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็การเข้าเขาเรียกว่าด้วยด้วยด้วยวัยของเราด้วยที่โตขึ้นกันทั้งคู่แล้วก็เหมือนกับการทำงานก็จะแบบ
อ่า
มีความแบบโตขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อย่างในเรื่องบทนิวมันจะออกใสๆหน่อยซื่อๆหน่อยเราผ่านประสบการณ์โชกโชนจากการทำงานมาแล้วเราแบบสวิตช์ตัวเองกลับไปยังไงลูก
ก็ก็ต้องพยายามกดตัวเองลงมาเพราะบางทีก็ยังมีเหมือนแบบพอเล่นเล่นใช่ไหมครับก็จะมีเหมือนแบบ
อ่า
เขาก็จะบอกว่าผู้กำกับก็จะบอกว่าเอ้ยมันดูมั่นใจเกินไปมันดูแบบไม่ใช่อาชีอะไรอย่างเงี้ยก็เราก็ต้องแบบพยายามกดตัวเองลงมาเพราะบางทีมันแบบแบบถ้าเกิดเราเข้าโหมดตัวเองอ่ะมันก็จะสบายตัวไงครับแต่พอพอเป็นอาชีมันต้องเหมือนแบบมีความเคอะเคอะเขินเขินเก่งเก่งอะไรอย่างเงี้ยครับ
เป็นหนุ่มที่อายซื่อๆอย่างนี้ยากไหมลูก
อ่ะ
เออ <laughs> แต่นะผมผมก็ยากนะ คือหลายคนว่าอาจจะง่ายแต่ว่าผมยากอยู่ใช่
อาชีพในเวอร์ชันไทยเป็นยังไงครับ
อะไรนะ
อาชีพในเวอร์ชันไทยเป็นยังไง
จริงๆอาชีพในเวอร์ชันไทยก็ก็คล้ายๆกับของทางทางทางมังงะใช่คือก็คือจริงๆเราก็เออ
ทางมังงะของญี่ปุ่น
Cherry Magic เรามาจากทาง adapt adapt มาจากทางมังงะของญี่ปุ่นใช่ไหมครับก็ก็คือค่อนข้างจะแบบ relate กันอยู่แต่ว่า
แต่ก็ปรับ
ปรับเป็นบริบทในแบบแบบไทยวัฒนธรรมไทยอะไรอย่างเงี้ยครับอืม
อ๋อ แบบไทย คาดหวังกระแสไหมกับเตนิวที่จะกลับมาอีกครั้งหนึงอะไรเงี้ย
ครับก็ไม่ยังไม่รู้เหมือนกันเลยเดี๋ยวต้องรอติดตามเหมือนกันวันที่เก้าธันวาคมครับ
จริงๆมีคุยกับเตบ้างไหมว่าเฮ้ยแบบเราเคย
เตไหม
peak มาแล้วเนาะแล้วแบบการที่กลับมาปุ๊บ
เคย peak ด้วยเหรอครับ
peak peak มาแล้วค่ะ
ไอ้เราเออ
<laughs> เคย
เราเตนิวเรา
peak ด้วยเหรอ
อ่า
เตนิวค่ะเออ
เตนิวคือห้างแตกหมดแล้วนะคะ
เฉยๆ มันมันเหมือนเหมือนโตมาแบบค่อยๆโตกันมาเรื่อยๆอยู่แล้วครับ แล้วก็มันก็ ก็ถ้ามันไปเรื่อยๆเรื่อยๆก็ดีครับแต่ว่าใช่ก็ดีแต่ว่าเหมือนว่าเราไม่เคยได้แบบก้าวกระโดดอะหมายถึงว่ามันมีแบบ
ขึ้นได้อีก
เดี๋ยว
ค่อยๆโตขึ้นมาอย่างมั่นคงตลอดอยู่แล้วครับก็รู้สึกว่าเป็นเรื่องที่ดีครับ ก็ก็ก็ดี
กับการกับการกลับมาการการกลับมาทำงานงานกับเตครั้งนี้เป็นไงฮะในการมาถ่ายทำซีรีส์กัน
ก็ จริงๆก็ค่อนข้างราบรื่นนะครับ แต่ว่าจะติดตรงที่ว่าเหมือนแบบ แต่ละคนงานค่อนข้างงานส่วนตัวก็จะเยอะหน่อยอะไรเงี้ยก็จะแบบเวลาคิวมาเจอกันบางทีก็แบบเออมีเหนื่อยมีล้าบ้างอะไรเงี้ยก็ต้องแบบเหมือนให้กำลังใจกันไป <laughs> ช่วยกันไปอะไรเงี้ยครับใช่ก็เหมือนเหมือน
เออ
เหมือนมันกลับกลับมาทำงานในในรูปแบบของแบบโตขึ้นแล้วอ่ะเออมันก็จะแบบแต่คนมีภาระแตกต่างกันไป
คนจับตามองเรื่องนี้เป็นพิเศษพี่นิวแบบว่ารู้สึกกังวลหรือว่ากดดันอะไรบ้างไหมลูก
ไม่ไม่กดดันเท่าไหร่แต่ฝากจับตาเป็นพิเศษเลย
ทำไมอ่ะ
<laughs> ฝากดูด้วยครับฝากจับตาเป็นพิเศษ
อ๋อ
เออ
ดูได้ทุกตอน
ใช่เดี๋ยวตอน
จะปิดได้
มีสิบสองตอนใช่
เออ
เรื่องนี้มี เอ็น ซี ไหมคะ
อะไรนะ
เรื่องนี้มี เอ็น ซี ไหม
อะไรซีซี
มี love scene love scene ไหม
love scene นึกก่อนจริงๆก็มีประมาณหลายฉากอยู่นะครับใช่ซึ่งซึ่งแบบจริงๆก็ไม่เคยเล่นขนาดนี้มาก่อนเหมือนกันนะครับ
อ่า
ขนาดนี้เลยเหรอลูก
เออเรื่องเรื่องก่อนหน้านี้
เออ
ขนาดไหน
ซีนจูบในสายนี่มันเป็นไวรัลไปแล้วนะ
มัน มันไม่ขนาดเคยเคยเล่นมาก่อนหน้านี้ไม่ขนาดเนี้ยรู้สึกว่าอันนี้มันขนาดนั้นนะครับ
อ๋ออันนี้
หรอ
เออ
นี่ยิ่งกว่าที่เคยเล่นมา
ใช่ใช่แต่แบบส่วนตัวนะแต่คนอื่นดูอาจจะแบบโอ้อะไร
เออ
โอ้อะไรไม่ได้เรื่อง ใช่ไม่ใช่
อะไรแสดงว่ามันเขินมาจาก inner เหรอนิว
อะไรนะ
มันเขินมาจาก inner เราเหรอ
มันมันเขาเรียกว่ามันไม่เคยทำอะไรอย่างนี้มาก่อนหมายถึงว่าแบบ แต่ก่อนมันแบบอาจจะแบบแค่อนุบาล
เออ
เออเรื่องต่อมาเป็นประถมเรื่องนี้มันรู้สึกว่าเหมือนแบบวัยทำงานจริงๆอ่ะมันแบบเออเริ่มแบบ
ไปทำงานนี้ก็โหดอยู่นะ
มันเริ่มดูเดือดนะครับ
เตเขาส่งอารมณ์ดีไหมฉากนี้
ดีแหละ
นี่เดี๋ยวนี้โอ้โหเตเขาเชี่ยวชาญครับเดี๋ยวนี้ใช่เต
เออเหรอ มีขำกันไหมมีขำกันไหม
มีมีขำบ้างมีเครียดบ้างครับใช่
เออเครียดด้วยเหรอ
มีเครียดมีเครียดคือเห็น
ฉากมัน enjoy นะ
คือ ไม่มันเครียดด้วยความว่าเหมือนแบบ ต้องบิวอารมณ์ต้องทำทำอารมณ์ต้องอะไรอย่างเงี้ยอืมนะครับก็สนุกถ่ายทำกันสนุกครับก็เอ่อจะปิดกล้องเหลือเหลือคิวเดียวสองคิวครับจะปิดกล้องแล้วใช่ก็ชิลๆครับ
เออ
นิวคาดหวังแบบให้แฟนๆได้ดูอะไรจาก
เอาลองการดูดี
Cherry Magic เวอร์ชันไทย
ก็จริงๆคาดหวังก็เป็นความอบอุ่นครับซีรีส์มันจะมีแนวแบบมีความรักแบบหลายรูปแบบ แล้วก็มีความรักที่แบบ ส่วนมากจะเป็นความรักเหมือนแบบเขาเรียกว่า เป็นเป็นผู้ให้เป็นอะไรกันอย่างเงี้ยคือมันดูแล้วมันจะอบอุ่นหัวใจใจจะฟูอย่างเงี้ยครับก็อยากให้ทุกคนดูกันนะครับกับ Cherry Magic ครับฝากอีกทีนึงนะครับก็เอ่อทุกวันเสาร์นะครับเวลาสองทุ่มครึ่งครับทางช่อง จี เอ็ม ยี่สิบห้า ครับดูย้อนหลังได้ทางวิวนะครับผมสี่ทุ่มครึ่งเป็นต้นไปครับ
โอเคขอบคุณครับ